ไปก่อน ถวายสังฆทาน
จบ มา มะยัง ภันเต บังสุกุลปัจจยาทานินานิ ปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บังสุกุลปัจจยาทานานิ ปริวารานิ ปฏิคันหันตุ มหากันเทวะ มาตาปิตุ อาทีนัง ญาตกานัง กาลกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายปัจจัยบังสุกุลทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับปัจจัยบังสุกุลทั้งหลายเหล่านี้ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และยังข้าพเจ้าทั้งหลาย มีพ่อเลื่อน แม่วาน บุญเกลี้ยง และพ่อสุวิทย์
เพชรขาว บุญร่วม
บุญร่วม เพชรขาว เป็นต้น หากท่านได้รับความทุกข์ ขอจงพ้นความทุกข์ หากท่านได้รับความสุข ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอ
สาธุ
ญ ขอพวกเราจงอนุโมทนาทานพร้อมๆ กันเถิดเจ้าค่ะ สาธุ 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 อนุโมทามิ
มันลือเจียจะสดมันเลย <coughs> ก็ลือสเลง
ดังไม่รู้ดัง
<coughs>
ดัง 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 ดังต่อ ดัง องค์โต ที่ตัวโต